น้องสาวพี่น้องแล่นมา
เฮานึกว่าเจ้าสิบ่มา
เออว่าจังได๋ก็อีหล่ะ
เฮานึกว่าเจ้าสิบ่มา
เป็นจังได๋อีหล่ะคือคิดว่าเอื้อยสิบ่มา
เจ้ามาโดน
<laughs> เจ้ามาโดนโพด เอื้อยเจ็บท้องอีหล่ะเอ้ยบ่สบายปานใดกินข้าวแล้วบ่ หึ
ยัง
ยังโอ้ พี่น้องบรรยากาศเนาะ โหน้องสาวพี่น้องแล่นมา
เฮานึกว่าเจ้าสิบ่มา
เออว่าจังได๋ก็อีหล่ะ
เฮานึกว่าเจ้าสิบ่มา
โอ้ยอีหล่ะเนาะเอื้อยมาแต่ว่าเจ็บท้องพี่น้องเอ้ยฟ้าน้องสาวเฮามืดๆพี่น้อง เป็นจังได๋อีหล่ะคือคิดว่าเอื้อยสิบ่มา <laughs> เจ้ามาโดนโพด
เจ้ามาโดน
เอื้อยเจ็บท้องอีหล่ะเอ้ยบ่สบายปานใดกินข้าวแล้วบ่ หึ
ยัง
ยังโอ้ยพี่น้องน้องสาวเฮา <laughs> เฮ็ดหยังกินอีหล่ะเจ้าสิเฮ็ดหยัง
ทอดลูกชิ้นกับยอ
อ๋ออยากกินทอดลูกชิ้นกับยอ อ๋อเพราะว่ากินหมูกินทุกมื้อเนาะอีหล่ะเนาะซื้อมาอยู่อีหล่ะบ่เป็นหยังดอกเมียนให้อ้ายอุทัยเนาะโดยมีปิ้งหมูกับขนมพี่น้องไว้ซื้อมาตอนน้องสาวเนาะมื้อนี้กะ ไปอีหล่ะย่างเข้าไปในโอ้ดังไฟแล้วบ่อีหล่ะหรือยัง ยัง พี่น้องเอ้ยน้องสาวเฮานึกว่าเจ้าสิบ่มาเพิ่นว่าพี่น้องมาสวยเนาะ ได้กับไผมา ล้างกันได้ <laughs> ว้าพี่น้องทางนี้ลุง ว้ามาแต่เช้าเด้มื้อนี้
ไปดี
<laughs> เฮามาตำหลังในมื้อนี้มาสวย
ครับเบิ่งกกดังเบิ่งเผาปลาอยู่
เออ โดย น้องเอ้ย มาละกันมาเกือบ
มาช่วยต่อย มาช่วยเพื่อว่าเพิ่นมา
มาเฮ็ดไอ้หลอดบ่ได้มาบ่มื้อนี้ บ่ <laughs> เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้น้
โอ้ได้ลูกพี่
องสาวเฮา เอาเพิ่นว่าจะกินทอดลูกชิ้นเพราะว่าลูกชิ้นมีในตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อแนวกินมาอยู่แต่ก็สิแม่นให้
เขายังบ่ได้หนี
โอเค
บ่มีข้าวซะบ่อีหล่ะ เอาบ่เป็นหยังนึ่งดังไฟนึ่งข้าวก่อนก็ได้
อันนี้เขาอยู่ที่ลุงเลย
ลุงมีข้าวบ่
นี่ลุงถือมาอยู่ นี่เขาอยู่
อ๋อเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นยังบ่นึ่งแม่นให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นพาไปเวียก
ไปเลยเขามีเลยลุงถือมาเต็มๆ
ลุงถือมาเต็มติ๊บบ่
ลุงถือคู่มือ
ดังไฟก่อนนี่ล่ะเอ้ย
มือดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปาดใส่นี้เด้อมันละสี
หึ อ๋ออีหล่ะเบิ่งๆเอ้ยเฮ็ดให้ก็ได้เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเอื้อยสอนแลเวลาจะเฮ็ดเลยเฮ็ดตามเอื้อยได้อีหล่ะเด้อ
มันปาดเถิงเขาหลักปาด
เอื้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง ปาดครึ่งเลย
นี่ปาด
ไม่ใช่มีดจะได้สะลูก มีดเด้ อืม มีดเด้ เอามีดมาก่อน
ปาด
โอ้
ปาดเมื่อวาน
เห็นบ่อีหล่ะ มันอันนั้น มันอยู่หม่องบางๆติ
อยู่แล้ว
หาเบิ่งก่อน เดี๋ยวมาเตรียมอันนี้ท่า เพื่อนไผเนาะเปิดเพลงนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลุงแหละจักเฮือนไผเปิดเพลงเนาะ <laughs> พี่น้องบัดนี้เนาะ
ถ้วยอันนั้นบ่
<laughs> นั่งเลยล่ะสิมาดังไฟพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิทอดลูกชิ้นเพิ่นว่า ปิ้งหมูก็มีซื้อมาแต่ว่าสิแม่นให้ทาง อ้ายเพิ่นพี่น้องมาแต่เวียกเนาะเพิ่นก็จั่งบ่ได้ยากเฮ็ดกิน ลองปาดดูอีหล่ะ เจ้านี่บ่ออยไผ แม่นบ่ ได้ติบ่
จีบแล้วก็
อ่า
จีบ โอ้ย
ระวังมือเด้อจะบ่เอาเคียงนี่ล่ะ เอาอันมาฮอง มื้อนี้ก็ บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไฟตัวนี้ไฟกว่าเก่าอยู่ เห็นบ่เคียงเจ้า เอาเคียงมาห้องอีหล่ะมันจั่งบ่นะ ระวังมือพี่น้องเนาะ คือหนาวคักจ้ะ ทอดอ้ายไปเวียกเช้านี่เพิ่นกินข้าวกับหยังซะอีหล่ะ หึ
กินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกอ๋อ
นี่เวลาตี
ฮะ อ๋อล้างก็ได้อีกบ่เป็นหยังไปล้างน้ำ <laughs> เพิ่นสิทอดลูกชิ้นพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีในตู้เย็นแล้วก็ เปลี่ยนแนวกินแหน่ ดังไฟก่อน มาสวยพี่น้องมื้อนี้ก็น้องสาวยังบ่ได้กินข้าว เพิ่นเฮ็ดหยังอีหล่ะอันนี้กินนี่เพิ่นคือเปิดเพลงเปิดซื่อๆบ่
เปิดซื่อ
เพิ่นใส่อันนั้นประตูอันนั้นอยู่ในพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินเสียงเพิ่นเคาะหน่อยหนึง เพิ่นตอกประตู
นาง
จะบ่นั่งบ่อีหล่ะบ่นั่งก็มาพี่มันจังบ่อันนั้น บ่มักนั่งตั้งเพิ่นว่า
ซอยสี่เขาบอกหนังตัด
<laughs>
อย่าซอยผิด
เออจะย้านซอยผิดเนาะ เพิ่นสิทอดพี่น้องมันก็มีน้ำมันเลยน้องเนาะ ซอยๆล่ะ ปรับกล้องก่อน ติดอยู่ดอกเนาะอันนี้ ซอยบางๆ เจ้าเคยกินบ่อีหล่ะทอดยอเคยแล้วบ่ เคยแล้วโดย เบิ่งเดี๋ยวไปล้างมือก่อนบาดนี้ ซอยถาก่อน
เวลาถือส่งลูกชิ้นก็วางไว้ที่นี่ก่อนก็เนาะ
นี่แหละ ปิดเลย
ลุงรับไปดีเลย
ลุงเอาไปใส่ ไปดีอยู่แล้วจะเรายังมัดผมพี่น้องเอ้ยผม <laughs> มัดผมมันรุดจากกันเลย <laughs> ผมจ๊อก ผมบ่ถอกันน้องสาวเฮานี่ อยากลองเฮ็ดเองพี่น้องเนาะ ว่ามื้อหน้าเราจังเฮ็ดเป็นถ้าแบบว่า สิเป็นคนเฮ็ดเอง ยันบ่ค่อยอันเป็น มีน้อยใครเนี่ย พอแล้วติล่ะเอาหลายแท้ มันเผื่อมันพองเด้แล้วก็ตัวนั้นอีกก็ตัวนั้นนำแล้ววะ พออะไรล่ะ อันนี้ตัวนี้ตัวนั้นเนี่ย แม่น ว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นอันนั้นพี่น้องเนาะปาดเพิ่นว่า เห็นเพิ่นเฮ็ด สิลอง
ทอดเพื่ออ้ายให้เลยว่ะ
ทอดเพื่ออ้ายก็ได้ล่ะเพราะว่าเพิ่นมาตอนสวยแล้วนั่นเด้ กินเลย
เอาไป ตัวถือแกะ
ลูกชิ้นปลาบ่นี่ ยานไฟบ่ติด <laughs> เดี๋ยวสิสอนเพิ่นอันน่ะเฮ็ดลูกชิ้นซอยลูกชิ้นพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้มันเป็นแบบเป็นได้ก็นี่ล่ะ เป็นสีแจ้บ่
เลย
อ่า
เคยเรียนการใช้โทรศัพท์
แม่นไหมมันโพงามได
เลย
เอาอีกซอยอีกบ่นี่ ระวังมือเด้อ เอา ค่อยๆค่อยๆ แป๊บนึงเดี๋ยวสิสอน เอาทางนี้ก็ได้ นี่ มาแบบนี้ เดี๋ยวเวลามันสุกแล้วมันสิแตกออกจากกัน เอาข้างเดียวนะพี่น้องเนาะ สี่แจ้เพิ่นว่าเห็นใน YouTube แม่นไว้ล่ะ
อืม
มื้อหน้าอยากเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้มีแต่ระวังมือ เอาลงหลายๆมันก็สิแตกหลาย
นี่ค่ะลงใส่เขียงแบบนี้ค่ะ
เอาลงใส่เคียงก็ได้ค่ะอันถึงคิงมีดบ่ได้ เวลามันสุกแล้วมันสิงามพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ เด้แบบนั้นก็ได้อีกล่ะ
เห็ดดอกไม้สิ
เฮ็ดลายอันก็ได้ถ้าจะมักลายอันไผเออสิติดบ่บัดนี้ซอยถ้าเบิ่งไผก่อน
เห็ดลายอันแบบนี้งามได้
งามเลย
แต่ละตี
หือ
เดี๋ยวมันจะไม่ออกไปตามมันจะเหลือ
เออมันสิเป็นเด้อนะมันฟูหลายเนาะ แบบนั้นก็ได้ล่ะ ไผมันบ่ค่อยติดเนาะบ่กล้า จูดใหม่ก่อนหน่อยหนึ่ง ได้ด้วย นี่ กระเป๋าเอามาแล้วบ่อีหล่าอยู่เฮือนอยู่เพิ่นป่ามาแล้ว
มาแล้ว
อืม
แล้วพายอยู่เลย
จะพาอยู่บ่
เลย
เอาเข้าทางในเอื้อยแล้วบ่เห็น ถามกระเป๋าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นน่ะเอาไปซักมื้อนั้นนะเอาไปซักแล้วก็ยังบ่ทันเอามาเพิ่นซักอยู่เอาไปซักเฮือนป้า พี่น้องเพิ่นสิอันเฮ็ดเพื่ออ้ายเพิ่นเลยวะเพื่ออ้ายมาจากเฮ็ดเวียก ทอดทอดอีหละ พี่น้อง มาทอดทอดขาเนาะให้น้องเพิ่นซอยบัดนี้ มันต้องใส่น้ำมันหลายๆหน่อยล่ะเนาะ
นี่เป็นหลาย
หลายอยู่เด้ มันจังฟูคัก น้ำมันตุกใหญ่ เบิ่งเออลองไปเบิ่งก่อน
ประมาณตุกเลย
ทอดตัวนี้ก่อนแล้วเนาะตัวนี้จังทอดตามหลัง
ตุกละ4,000
ตุก24บ่24บ่25อ่ะ24ลูกชิ้นติดกันเลย ลุงเหละเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องจะเพิ่นไปอันนั้น ไปในบ้าน ตอนนี้ก็10โมงสิเข้า11แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสวยพี่น้องมื้อนี้โอ้แบบ ก็บ่ได้คิดว่าสิอันนั้นเนาะมาแล้วก็เจ็บ บ่ไหวแฮงพี่น้องเมื่อนอนจักคราวก็ไข้ขึ้น
เลือกเลย
ปาดเครื่องนี่ล่ะ
เพราะว่าติดกัน
<laughs> เสื้อตัวเอ้ยซื้อให้แล้วไปใส่เลยล่ะเอาเมื่อเฮือนป้าบ่
เออเอาไว้พูด
อ๋อ อย่ามันเปื้อนบ่
แม่นเปื้อนปูน
อืมย้านเปื้อนปูน แม่นถ้าหนาวก็เอามานุ่งโลดอีหล่ะมันบ่เปื้อน
มันหนุ่งแล้วเสือสีบัวมันหนุ่งคืนนี้
เอออุ่นบ่หั้นเด้ว่า เพิ่นก็ขายราคาธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะแบบว่าขายอยู่ตลาดมันอาจจะราคาสูงกว่า แต่อันนี้มันเป็นในเซเว่นแบบร้านเพิ่นเครื่องหลายหลาย น้องสาวเห็นเนาะอีหล่ะเพิ่นน่ะเนาะเจ้าเห็นแล้วว่าสิพาไปซื้อแล้วก็เลยแบบ ช่วงนั้นก็ ค่ำแหน่ก็เลยพาเมื่อว่ะ ก็เลยพาเพิ่นไปซื้อทีหลัง อาจจะขดแล้วสิ
เดี๋ยวไปเอาใส่ก่อนก็ได้
เออสิใส่อันนี้ก่อน ลองเบิ่งก่อน อ๋อขดแล้ว ยัง น้ำมันมันหมอมันก็ติดก้นหม้อ
นั่นละตีนตีกันแบบแค่แสนมาสดนะ
แม่นบ่อีหล่ะ พอแล้วอีหล่ะอันลูกชิ้นนะ
แต่
แต่ว่ามันหลายโพดเดะ เวลามันฟูมันก็หลาย
บอกมันเข้าไปมันยันบอกมันยันมันเป็นเชื่อ
พอแล้วเนาะ
พอแล้วอีหล่ะเอาเมียน เดี๋ยวมันพอฟูขึ้น
ไอ้นะ
ทอดอัน
เอามีด
<laughs>
เอามีด
ระวังล้มเด้ออีหล่ะเด้อ ทอดอันลูกชิ้นก่อนพี่น้อง เพิ่นท่าเอื้อยยังบ่ได้กินฮอดข้าวสวยเลย
อย่าไปอย่าไปไปไปอย่าไปเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปอยู่ยังอ่ะ ได้แล้ว
บ่เป็นหยังดอกเอาเลยจ้ะ ทอดลูกชิ้นตามหลัง เจ้าบ่นั่งบ่อีหล่ะตั้งนั่งอยู่ เอาเตียงขึ้นก่อน โอเคไปป้าแม่นั่งเลย ลูกชิ้นนี่ทอดตามหลังพี่น้องเอ้ย
แจ่วกินแล้วแซ่บเลยล่ะเนาะ
อันนี้มีแก้ว
เป็นแจ่วกิน มีแจ่วก็แซ่บ
มันยันมันบัง มันที่เชื่อบังคับมัน
เดี๋ยวมันก็ฟูขึ้น
บังแล้วกูมันเชื่อมันออกตา เอา
หนาวอยู่ไว้ล่ะเมื่อคืนนี่หนาวบ่ หนาว เสื้อตัวนี้เอามาได้จ้ะเสื้อนี่
เอา
อ้าวจำได้เบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยเสื้อเจ้ากึมซื้อให้เพิ่นว่า มันฟูขึ้นมันก็สิหลายเนาะพี่น้อง
เอาถ้วยมาใส่อันนี้
เอาอันจานก่อนเอาจานใส่แล้วเผื่อมันสิกรอบ มันต้องเอาให้มันฟูๆหน่อยนึงมันจะแซ่บ
เอาจาน
จานเอาจาน น้องกินอีกสักก๊อกหนึ่งก่อนเพราะว่าเพิ่นอันนั้นเนาะมันก็ได้เสียงดังโพด
ใส่ลงน้ำมันเลย
มันฟูหน่อยล่ะเนาะ
อันนี้ปูน้อยๆ เล็กจิ๋ว อันนี้จิ๋ว
จะซอยน้อยนั่นแหละ
กิน
ฮ้อนวะฮ้อนเด้ ไปอีกก็ อัน ทอดทีละอย่างเลยพี่น้องอันนี้มันจะนานสุกกว่าเพราะว่ามันหนา
แล้วเราตีจัดเรียนเป็นระเบียบเป็นสวย
งามเนาะ
จะเรียนอีก
แม่นใส่วงมุมก็ได้ จานอันนี้ตักใส่เนาะ อันนี้ให้อ้ายต่างหาก เป็นกบไม้พี่น้องเนาะอยู่ในผมเลยได้ยินเสียงมัน
เออ เดี๋ยวจะรับตา
อ้าว ติด
ติดหมอวะ
เอา
เบิ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่งใกล้ๆก่อน มันไกลบ่เห็น <laughs> น้องสาวมื้อนี้ เบิ่ง พี่น้องเนาะทอดยอ กับลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นที่ทอดตำหลัง กำลังอันแหมหน่อยล่ะเนาะ หน่อยเลยมีแต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ยังลูกชิ้นทอดตำหลัง
แล้วไปกิน
น้องสาวเพิ่นอยากกินทอดยอ เปลี่ยนอาหารแน่พี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวไปแล้วตอนนี้ <laughs> เอื่อยมาสวยนั่นแหละวันนี้กินฮอดข้าว <laughs> เออ ว่าสิมาฮอดครึ่งทางมาบ่ฮอดนี่ล่ะ <laughs> ถ้าให้มันกรอบๆพี่น้องมันจังแซ่บเนาะ <laughs> กินด้วยนะกินดูซิมดูแซ่บบ่ เป็นไงล่ะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ พี่น้องเนาะ ข้างในเพิ่นก็กำลังใส่ประตูใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่น
ไปชุบเลยแหละ
ปลูกใหม่อยู่อาจสุกบ่อยละ
ไหนคิดแล้วแล้ว
มันต้องแหมๆหน่อยนึงจังแซ่บ น้องสาวเฮาเฮียนเฮ็ดพี่น้องไอ้บอกให้เพิ่นเฮ็ด <laughs> เอาพี่น้องบัดนี้น้องสาวเฮาปรุงมาเลย พี่น้องเนาะ เพิ่นสิจัดเรียนใส่ถ้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดแนวกินสิกินข้าว
น้องพึ่งทำกินอร่อยเลย
หิวข้าวอะไรเพิ่นว่าทางลุงว่าแซ่บ <laughs>
อร่อย
อร่อยติ แซ่บแล้วน้องสาวเฮ็ดเป็นเลย เฮ็ดเป็นทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ บัดนี้ก็ สิตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาดังไผอิหยังซอยน้องเฮ็ดกิน หิวข้าวสวยเลย เอาพี่น้องเดี๋ยวสิขอจบคลิปไปก่อนเด้อคลิปนี้กับพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีเด้อ